สงสัยจะเริ่มมีการปิดหูปิดตากันบ้างแล้วนะครับเพราะล่าสุดนักวิชาการคนดังคนหนึ่งของเขมรได้ออกมาเรียกร้องว่าถ้าหากมีเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องน่าอับอายของเขมรรบกวนคนเขมรอย่าแชร์หรืออย่าโพสต์ลงบนโลกโซเชียลเพราะอาจจะทำให้มีผลกระทบกับชาวต่างชาติไม่ให้ตัดสินใจเดินทางมาเที่ยวที่กัมพูชา ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกๆคนกันด้วยนะจ๊ะมาพบกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าได้ยินเสียงของน้าแบบนี้ฝากกดตุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับน้าในการทำคลิปด้วยนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้น้าจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอกับทุกๆคนเราก็ไปฟังกันเลย โดยณปัจจุบันนี้นะครับประเทศกัมพูชากำลังพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีหน้ามีตาทางสังคมโลก เพราะหลักๆนักท่องเที่ยวที่จะตัดสินใจมาเที่ยวที่กัมพูชาก็จะไม่ค่อยมีมากสักเท่าไหร่ถ้าคิดจะมาเที่ยวที่ใดในประเทศหนึ่งในแถบเอเชียหลักๆก็จะตัดสินใจมาที่พี่ไทยนี่แหละ เรียกได้ว่าพี่ไทยตอนนี้เป็นเต้ยแห่งการท่องเที่ยวในโซนเอเชียนี้เลยก็ว่าได้นะครับและนั่นแหละมันก็เลยทำให้เป็นประเด็นที่ว่าประเทศไทยกับกัมพูชาเป็นประเทศที่อยู่ติดกันแท้ๆและมีภูมิศาสตร์อะไรหลายๆอย่างที่มันคล้ายคลึงกันแต่ทำไมนักท่องเที่ยวถึงชอบเดินทางมาที่ประเทศไทยซะเหลือเกินแทนที่จะเป็นที่กัมพูชามันก็เลยทำให้ในช่วง 1-2 ปีหลังประเทศกัมพูชาเนี่ยก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะดึงนักท่องเที่ยวให้ไปที่กัมพูชาบ้างและมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีการเคลมศิลปะวัฒนธรรมเกิดขึ้นอย่างล่าสุดก็เกี่ยวกับเรื่องสงกรานต์นี่แหละที่ปกติพวกเขาจะใช้คำว่าจนทนำขเมยเป็นวันขึ้นปีใหม่ของพวกเขาแต่ณปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนมาใช้คำว่าสงกรานต์แบบไม่เกรงใจนะอินนะพรหมที่ไหนเลยนะครับ แถมมีข่าวว่าใน 1-2 ปีหลังจากนี้กัมพูชาก็จะเอาสงกรานต์ในกัมพูชาของพวกเขานี่แหละไปขึ้นกับยูเนสโกอีกต่างหากนะครับและแน่นอนสำหรับเราชาวไทยณปัจจุบันนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังเกาะติดสถานการณ์กันอยู่เพราะสงกรานต์มันคือวัฒนธรรมของคนไทยถ้าหากชาวเขมรคิดจะเอาไปขึ้นกับยูเนสโกเนี่ยก็คงจะต้องมีการคัดค้านกันอย่างเต็มที่ ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังอยู่ในช่วงจับตากันอยู่นะครับคือคนกัมพูชาก็จับตาสถานการณ์ของคนไทยคนไทยเราก็กำลังจับตาสถานการณ์ของเขมรอยู่เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามในส่วนของคนกัมพูชาณปัจจุบันเหมือนกับว่าพวกเขากำลังจะแตกออกเป็น2ฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็ยังคงอนุรักษ์นิยมกับวัฒนธรรมเก่าๆอยู่ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามันยังคงมีการปั้นหุ่นของเขมรที่เป็นลักษณะเป็นหุ่นแบบตาเหลือกๆอะไรแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกูปีตาเหลือกหรือว่าล่าสุดที่มีการปั้นพญานาคแต่ลักษณะเนี่ยมันจะคล้ายๆกับหนอนชาเขียวเสียมากกว่า หรือแม้กระทั่งล่าสุดที่มีการเปิดเผยว่ามีการปั้นรูปม้าน้ำพ่นน้ำซึ่งลักษณะมันก็จะไปคล้ายคลึงกับสิงโตพ่นน้ำของสิงคโปร์หรือแม้กระทั่งที่มีการจัดซุ้มต้อนรับนักท่องเที่ยวที่สนามบินพนมเปญ ที่เห็นบอกว่าเป็นการจัดซุ้มอะไรที่มันชุ่ยและก็แย่มากๆซึ่งซุ้มเนี่ยก็ถูกจัดได้ไม่ถึง12ชั่วโมงก็ได้มีการรื้อออกเพราะดันมีมือดีดันเอาภาพมาเปรียบเทียบกับซุ้มต้อนรับนักท่องเที่ยวของสุวรรณภูมิของไทยที่มันค่อนข้างจะแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว หรือว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทศกาลสาดน้ำที่ณตอนนี้คนเขมรก็ได้รับเอาวัฒนธรรมของไทยไปแบบเต็มๆไม่ว่าจะเป็นการเต้นแบบเด้งๆหรือว่าจะเป็นการใช้ปืนฉีดน้ำซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็ได้ถูกเผยแพร่ผ่านโลกโซเชียล ของคนเขมรเองทั้งนั้นและมันก็เลยทำให้เป็นที่ถกเถียงกันของคนเขมรเป็นอย่างมากบางคนเนี่ยถึงกับอายว่าทำไมต้องโพสต์เรื่องราวที่มันน่าอับอายให้กับชาวโลกได้ทราบซึ่งชาวโลกของพวกเขาก็น่าจะหมายถึงชาวไทยเรานี่แหละเพราะหลักๆที่นะเอาข่าวสารมาทำให้กับทุกๆคนฟังกันนะก็เอามาจากสื่อเขมรที่พวกเขาได้เอาข่าวมาลงกันไว้แล้วมันก็เลยทำให้เป็นดราม่าขึ้น ซึ่งคนเขมรหลายต่อหลายคนก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ว่าทำไมที่คนเขมรทำอะไรจะต้องเป็นเรื่องตลกในสายตาของชาวต่างชาติอะไรประมาณนี้หรือแม้กระทั่งคนเขมรเองบางคนก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่าถ้าหากจะทำอะไรที่มันไม่สวยหรือไม่งามหรือไม่เหมาะสมก็ไม่ควรที่จะทำดีกว่าเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นตัวตลกให้กับประเทศข้างเคียงได้ขำกันอีก ทำให้ทว่าล่าสุดมันมีนักวิชาการคนหนึ่งที่มีชื่อว่าที่วิจัตซึ่งนักวิชาการคนนี้ถือว่าเป็นนักวิชาการคนดังพอสมควรในประเทศเขมรเขาได้ออกมาโพสต์ว่าในหลังจากนี้อยากจะให้ทุกๆคนพยายามอย่าโพสต์อะไรที่มันเป็นสิ่งไม่ดีของเขมร ลงไปบนโลกโซเชียลเพราะมันจะไม่เกิดประโยชน์ ยิ่งถ้าโพสต์อะไรแบบนั้นลงไปมันก็จะยิ่งทำให้นักท่องเที่ยวหนีหายออกจากประเทศกัมพูชากันไปหมด นักวิชาการท่านนี้ก็ได้โพสต์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการโพสต์อะไรแบบนี้ของนักวิชาการท่านนี้มันก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาแห่คอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยทีนี้เราไปฟังความคิดเห็นเต็มๆของคนคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับการที่นักวิชาการคนนี้เขาไม่อยากจะให้คนเขมรมาเผยแพร่เรื่องอะไรที่มันแย่ๆลงบนโลกโซเชียลคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าถ้าเราไม่โพสต์ความจริงแล้วใครจะเป็นคนเตือนสติผู้นำคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราคนเขมรโพสต์กันเองนะดีแล้วดีกว่าให้ชาวต่างชาติเขาโพสต์คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าไม่อยากให้โพสต์แล้วทำไมไม่ทำทุกอย่างให้มันดีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันสนับสนุนสิ่งที่คุณโพสต์นะแต่ยังไงซะเราก็ควรที่จะมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของคนเขมรด้วยกันเองได้ยกตัวอย่างเรื่องซุ้มต้อนรับนักท่องเที่ยวที่สนามบินถ้าหากเราไม่โพสต์คิดว่าเขาจะปรับปรุงไหมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราควรมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์เพื่อให้มีการแก้ไขในอนาคตคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันสนับสนุนคุณบางคนก็แชร์โดยที่ไม่รู้แหล่งที่มาด้วยซ้ำว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสิ่งที่คุณกำลังจะสื่อมันคือความเจ็บปวดถ้าหากเราเห็นสิ่งที่ผิดแล้วเราพยายามปกปิดนั่นก็เหมือนกับเราช่วยสนับสนุนในสิ่งที่มันเป็นความผิดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเคยเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นและฉันเคยถามคนญี่ปุ่นประมาณสัก10คนว่ารู้จักประเทศกัมพูชาไหมเชื่อไหมว่ามีคนรู้จักประเทศกัมพูชาแค่2คนเท่านั้นแล้วฉันก็ถามเขาต่อว่าอยากที่จะเดินทางมาเที่ยวที่กัมพูชาหรือเปล่าฉันต้องการที่จะเชิญชวนเขาแต่สิ่งที่ฉันได้ยินเขาตอบกลับมาก็คือเขาไม่ต้องการที่จะเดินทางมาเที่ยวที่กัมพูชาเขากลัวอันตรายเขากลัวโจรเขากลัวระเบิดนี่แหละมันคือความจริงขออภัยด้วยถ้าหากฉันพูดความจริงคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสนับสนุนการแชร์และการพูดอะไรที่มันเป็นเรื่องจริงถ้าหากเราพบเห็นอะไรที่มันไม่เหมาะสมเราควรที่จะรีบแก้ไข คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแต่ผมเห็นด้วยผมคิดว่าเราไม่ควรจะแชร์เรื่องแย่ๆของเขมรเพราะตอนนี้เพจหลายๆเพจของประเทศไทยพวกเขากำลังเห็นเราเป็นตัวตลกโปรดเถอะพยายามอย่าเอาเรื่องเสียหายๆของเราไปลงบนโลกโซเชียลคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราควรที่จะพูดความจริงอะไรดีเราก็ว่าดีอะไรที่มันไม่ดีเราก็ควรจะเปลี่ยนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแล้วถ้าหากเราไม่โพสต์เราจะทำยังไงที่จะให้พวกเขาแก้ไขเราจะเดินไปบอกเขาเหรอคิดว่าถ้าหากเราบอกเขาเขาจะเปลี่ยนไหมแต่ถ้าหากเราโพสต์พอมันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาพวกเขาก็ยินดีที่จะเปลี่ยนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอเคผมจะไม่โพสต์แต่ทีหลังผมจะไลฟ์สด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกันนะถ้าหากเราโพสต์อะไรที่มันเป็นเรื่องที่ถูกแล้วชาวต่างชาติจะไม่เดินทางมาที่เขมรมันเป็นไปไม่ได้หลักๆที่พวกเขาไม่เดินทางมาเที่ยวที่กัมพูชามันน่าจะเป็นเพราะประเทศเราค่าวีซ่าค่อนข้างจะแพงหรือเปล่ารวมถึงค่าเข้าตั๋ววัดอังกอร์ก็แพงมากๆด้วยซึ่งถ้าหากไปเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านพวกเขามีแคมเปญฟรีวีซ่านะ ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรกันไปฟังประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับหลักๆก็ 90% เลยนะก็คือจะไม่เห็นด้วยกับนักวิชาการท่านนี้นะครับก็คือยังคงคิดว่าถ้าคนเขมรอยากจะโพสต์อะไรที่มันเป็นเรื่องจริงก็สมควรที่จะโพสต์ได้นะครับ เพื่อที่จะทำให้มันมีการแก้ไขในหลังจากนี้แต่ก็ยังมีอีกสัก 10% ที่ยังคงคิดว่าก็สมควรที่จะไม่โพสต์อะไรที่มันเป็นเรื่องแย่ๆของเขมรซึ่งหลักๆก็คงจะเอี่ยวโยงมาถึงคนไทยนี่แหละเพราะณปัจจุบันนี้คนไทยก็ชอบซะเหลือเกินที่จะเอาเรื่องแปลกๆของคนเขมรเอามาทำข่าวนะครับก็ไม่ต้องไปดูช่องไหนหรอกช่องน้าเองนี่แหละที่ชอบซะเหลือเกินเวลาที่คนเขมรเขาลงข่าวอะไรที่มันตลกๆนะก็ชอบเอามาเล่าให้กับทุกๆคนฟังกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าคนเขมรบางคนจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเพจของคนไทยหลายๆเพจก็จะเอาเรื่องของพวกเขามาพูดคุยกันแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กัน แต่หลักๆพวกเขาก็น่าจะคิดได้บ้างว่าการที่เพจคนไทยเอาเรื่องของพวกเขามาพูดหลักๆมันก็เป็นเพราะพวกเขาจ้องที่จะเอาวัฒนธรรมของไทยนี่แหละไปเป็นของตัวเองคือตรงนี้เนี่ยที่มันเป็นประเด็นถ้าพวกเขาไม่คิดแบบนั้นนะก็คงจะไม่ทำคลิปอะไรแบบนี้ที่มันเกี่ยวกับพวกเขานะครับรวมถึงเพจคนไทยหลายๆเพจก็คงจะไม่ไปใส่ใจเรื่องของพวกเขาอยู่แล้ว ถ้ามันไม่มีประเด็นที่พวกเขาจ้องจะเคลมนะไม่ว่าจะเป็นมวยไทยบอกว่ากุนขแมร์เป็นต้นกำรับอย่างนี้หรือว่าประเพณีสงกรานต์พวกเขาก็บอกว่าเป็นต้นกำเนิด อะไรแบบนี้นะครับซึ่งอนาคตเนี่ยนะก็ค่อนข้างมั่นใจว่า อีกสักประมาณ 2-3 ปีถ้าคนเขมรพวกเขาได้เห็นข่าวสารจากโลกภายนอกที่มันไม่ใช่ภายในประเทศกัมพูชา พวกเขาเนี่ยก็จะทราบได้นะครับว่ากำแพงวัดอังกอร์เนี่ยมันไม่ได้เป็นจุดศูนย์กลางของโลกมันมีหลักฐานอื่นๆที่มันมีความน่าเชื่อถือมากกว่านั้นอีกเยอะนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาสาระในคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับน้าในการทำคลิปด้วย และถ้าหากอยากจะให้รางวัลน้ามากกว่านั้นอย่าลืมนะจ๊ะมีปุ่ม Super Thanks ให้กดกันด้วยและสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของน้าแล้วขอลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ